เรื่องของความคืบหน้านะคะ วัคซีนโควิด สิบเก้า สัญชาติไทย จุฬาโควิด สิบเก้า จุฬาโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ คาดการไว้นะคะว่าน่าจะขึ้นทะเบียนปลายปีนี้ ซึ่งก็สอดรับกับเป้าหมาย Medical Hub นั่นเองค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านก็ได้รับทราบรายงานความคืบหน้านะคะในการพัฒนาวัคซีนตัวนี้ด้วย ซึ่งเป็นชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการออกแบบวัคซีนแล้วก็ให้โรงงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ผลิต หลังจากผ่านการทดสอบในอาสาสมัครเนี่ยระยะที่หนึ่งและระยะที่สองแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยพบว่ามีความปลอดภัยสามารถกระตุ้นภูมิได้เนี่ยสูงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่น่าพอใจ แต่ว่าระยะต่อไปในส่วนนี้จะเป็นการผลิตวัคซีนเองภายในประเทศ ซึ่งก็จะมีการส่งเอกสาร แล้วก็ต้องมีข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย เพื่อขอทดสอบในอาสาสมัครแล้ว และก็ถ้าหากว่าผลทดสอบเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายคาดการไว้นะคะ น่าจะขึ้นทะเบียนวัคซีนได้ในปลายปีปลายปีนี้แหละค่ะ แล้วก็การผลิตวัคซีนสัญชาติไทยครั้งนี้เนี่ยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของรัฐบาล คือดันไทยให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ Medical Hub ปี สองพันหกสิบ ถึง หกสิบเก้า ค่ะ